สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางครับหรือร้านรถไถมือสองลำปางนะครับเออมาได้สินค้าหน้าร้านจากสัปดาห์ด้วยกันนะครับ อ่าครับสำหรับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับก็เศษซากพายุของคันแมกี้เนาะครับเนาะ ก็ ทำให้ฝนตกชุกมากนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็ ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้เกี่ยวเข้าอย่างนั้นเตื้อนะครับก็ล้อคือฝนมันหมดก่อนเนาะครับเนาะ อ่ะสำหรับในส่วนของ พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับหรือร้านรถไถมือสองลำปางนะครับร้านที่ถนนสายท่าล้อห้วยเป้งนะครับเนาะอ่าหรือเส้นอำเภอเมืองไปอำเภอเมืองปานนะครับ จุดนี้เป็นกิโลเมตรที่แปดนะครับฝั่งนี้ไปอำเภอเมืองปานหรือว่าน้ำตกแจซ้อนครับ ส่วนฝั่งนี่มุ่งหน้าไปทางเทศบาลเมืองลำปางนะครับติดกับร้านข้าวแต่นธานีนะครับซ้อหามเจอกระโทรมานะครับเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หกอ่ะ วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านจากสัปดาห์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันนี่ก่อนก็ได้นะครับเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับคันนี้รถจดทะเบียนปีหกสิบนะครับ รถจดทะเบียนปีหกสิบนะครับใช้งานไป เกือบ สองพัน ชั่วโมงละแต่ ตัววัดรอบมันบ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเช็คเฮอนะครับตัวตรงตูไดมันอ่ะ เดี๋ยวจัดการเฮอนะครับโดยภาพรวมก็ได้ยางหลังไม่หนึ่งคู่นะครับยางหน้าก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับมีเก็บสีมานะครับเฮอมาเรียบร้อยเนาะครับเนาะ คันนี้เช็คความใช้งานเฮอนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีอุปกรณ์ใบด้านหน้าแล้วก็ ผานหกตราช้างเนาะครับอ่า เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแบบมุมหนึ่งอ่ะอึ๊บอึ๊บ อ่ะพอดีจะปรับพื้นที่ร้านนิดหน่อยนะครับอ่ะ อ่ะเนี่ยนะอ่ะเครื่องก็เดิมๆอยู่นะครับ ตัวปั๊ม เอ ซี มีเปลี่ยนมานะครับแป๊บเปิบเดิมอยู่นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเช็คความใช้งานให้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่า ต่อรองได้นะครับสำหรับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับเนาะ อ่า ส่วนการถัดไปเอาเป็น อ่า การไกลๆนี่ก่อนก็ได้นะครับ ยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ รถขนาดห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปีอ่า รถจดทะเบียนปีหกหกนะครับ รถจดทะเบียนปีหกหก ชั่วโมงใช้งานอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยชั่วโมงนะครับนี่นะ อ่า เจ็ดร้อยยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับนะ นี่ เครื่องเครื่องนิ่มๆอ่าครับเครื่องนิ่มๆนะครับไทยหาอยู่นะครับ อ่าสำหรับยันมานะครับราคาสดอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนราคา เงินดาวก็มีนะครับ ราคาเงินดาวก็ดาวเพียง สี่หมื่น นะครับ ดาวเพียง สี่หมื่น นะครับ แล้วก็ผ่อนเดือนละ สองพันสิบเอ็ด งวดนะครับ แล้วก็ แปดหมื่นห้าพัน บาทอีกหนึ่งงวดใหญ่นะครับ ผ่อน เจ็ด ปีกับยันมาแคปิตอลไทยแลนด์นะครับ ชุด ยางเป็นชุดยางเดิมติดติดรถมานะครับใบมงไม่มีสีเดิมๆทั้งคันนะครับท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดแน่นอนนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับมีอุปกรณ์ใบดันหน้าแล้วก็ โรตารี่ หนึ่งจุดแปด เมตรของยันมานะครับ พี ที โอ ยังไม่เคยเปิดใช้งานเนาะอ่ะ ยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ เนาะครับใครหาอยู่นะครับ อ่าการถัดไป ถัดไป คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้จดทะเบียนอ่าปีหกห้านะครับมีเก็บสีใบดันหน้าให้นะครับสีล้อสีเดิมนะครับอ่า คันนี้ชั่วโมงใช้งาน หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมงนะครับท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ อ่าโดยรวมก็เรียบร้อยดีนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันหน้าแล้วก็ผ่านห้าตราช้างนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับยางคู่ตัวมาเป็นดันลอปนะครับ มาร์กเดิมๆนะครับแป๊บเดิมๆนะครับ ชุดคานหน้าเดิมๆนะครับ มาร์กศูนย์ครบนะครับลูกมาร์กศูนย์ยูนะครับใครหายูนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมงจดปีหกห้านะครับ อ่า เช็คพร้อมใช้งานให้นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทมีใบดันหน้าแล้วก็ผ่านห้าตราช้างนะครับท้ายเดิมๆแห้งๆนะครับ นี่มาครบหมดนะ นะครับการถัดไป เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ อ่าเขาถูกดองไว้แล้วนะครับขอบคุณ อ่าในส่วนของพ่อแม่พี่น้องตั้ง แม่ทาลำพูนนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้เนาะเช็คให้สวยๆเลยนะครับสำหรับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เครื่องเกียร์ดีมากเนี่ย อ่า ราคาเบาๆท้ายสวยๆนะครับท้ายแห้งๆ เดี๋ยวพวก แขนปั๊บนะครับแล้วก็ ตัวแขนกลางจะโยกเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับเพราะว่ามีรอยเชื่อมมานะครับมีรอยเชื่อมมานะครับมีรอยเชื่อมมาเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะครับ การถัดไปนะครับ ยันมา วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับเป็นรถขนาดห้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับได้ชุดยางของดันลอปมานะครับคันนี้ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรอง service ให้เรียบร้อยละนะครับใครหาอยู่นะครับรถจดทะเบียนปีหกหกนะครับ สองพัน ชั่วโมงนะครับ นี่นะอ่าท้ายแห้งๆดีอยู่นะครับคันนี้ อ่า ดาวเท่ากันนะครับดาว สี่หมื่น นะครับผ่อนเดือน สองพัน นะครับสิบเอ็ดงวดแล้วก็งวดใหญ่นะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทเจ็ดปีนะครับผ่อนกับยันมานะครับหรือจะเป็นราคาเงินสด สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่รถสีเดิมๆทั้งคันนะครับคันนี้มีอุปกรณ์ใบดันหน้านะครับแล้วก็ผ่าน ห้า ซี เอ็ม ที เนาะครับเนาะ อ่ะ ส่วนการถัดไปนะครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้ปีหกหกคันนี้ก็ติดมัดจำลูกค้าเสริมงามลำปางแล้วนะผมจัดการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอย่างให้เรียบร้อยละเปลี่ยนแบตให้ใหม่หนึ่งหนึ่งก้อนตัวนะครับแบตเสื่อมนะครับ อ่ะคันนี้ก็พร้อมส่งนะครับสำหรับ ลูกค้าเสริมงามลำปางนะครับกราบขอบคุณมากนะครับเนาะ รถสวยๆนะครับรถแค่ห้าร้อยชั่วโมงนะครับ สีเดิมๆทั้งคันนะครับนี่ ใครหาอยู่นะครับโทรมาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับรถคูโบต้าทุกคันนะครับขายสด หรือผ่านธกสเท่านั้นนะครับยันมามีผ่อนดาวกับยันมาแคปิตอลไทยแลนด์ หรือตัดสดก็ได้เนาะ ส่วนการถัดไปนะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ คันนี้จดทะเบียนปีหกสามนะครับยางหลังไม่มีเกาะเวทมานะครับหนึ่งคู่แล้วก็ยางหน้ากับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสีเดิมๆนะครับ คันนี้จะได้เป็นสีเดิมๆนะครับอ่าเครื่องเครื่องอย่างก็มากเดิมแป๊บเดิมนะครับ ชุดคันหน้า อ่าเดิมๆอยู่นะครับแต่มีซีลหัวซึมน่าจะเป็นฟัง ฟังล่อไส้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการ เฮ้อ เช็คความใช้งานเฮ้อนะครับสำหรับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับคันนี้ก็สวยๆอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้แค่พัน ห้าพันหกร้อยชั่วโมงเองนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีอุปกรณ์ใบดันหน้าแล้วก็ ผานหกตราช้างนะครับท้าย เดิมๆนะครับแต่ก็มีเก็บสีเทาบางๆมานะครับคือคือมาเรียบร้อยนะครับ นะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่า คันถัดไปนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี รถจดปลายปี หกสี่นะครับรถเดิมๆทั้งคันนะครับยางชุดยางได้เป็นในส่วนของดันล็อปมานะครับยางเดิมติดรถมานะครับ อ่าผมมีเก็บสีเฉพาะในส่วนของใบมีดหน้านะครับส่วนสีชุดอื่นเป็นสีเดิมนะครับ ก็นี่เครื่องดีเกียร์ดีนะครับใครหาอยู่ รถใช้งานเก้าร้อยชั่วโมงนะครับ รถใช้งานเก้าร้อยชั่วโมงเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวผมลอง สตาร์ท เครื่องให้ อึ๊บ นะครับ รถเก้าร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ อ่าเครื่องแน่นแน่นอยู่ครับเครื่องโอเคอยู่เดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกล้องอย่างเฮ้อนะครับ อ่าก็นี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีอุปกรณ์ใบด้านหน้าแล้วก็ ผานหกตราช้างนะครับอ่า ล้อก็สีเดิมๆนะครับล้อสีเดิมๆเนาะ ชุดท้ายก็แห้งๆเดิมๆอยู่นะครับสีสีเดิมนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่ พวก เครื่องเดิมๆนะครับแป๊บแป๊บเดิมแป๊บเดิมๆนะครับคันหน้าเดิม ลูกหมากศูนย์เดิมนะครับอ่าใครหาอยู่อีกคันหนึ่งนะครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่ อ่าส่วนการถัดไปนะครับเจ้าคุณปู่ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับ รถจดทะเบียนปีห้าสามนะครับ สองพันเก้าร้อย ชั่วโมงครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทมีอุปกรณ์ อ่าใบด้านหน้าเนาะแล้วก็เอ่อในส่วนของโรตารี่ตาจ้างนะครับหรือจะเปลี่ยนเป็นพานก็ได้นะครับยางหน้าเจ้าของเดิมเปลี่ยนมายางหลังตามสภาพหรือจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ ก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับท้ายแห้งเดิมๆอยู่เครื่องแน่นนะครับคลิปที่แล้วผมก็ลองสตาร์ทให้ฟังละแล้วก็ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ก็ได้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าส่วนการถัดไปเป็นกันนี่นะครับ กันนี่ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี รถจดทะเบียนปีหกหกนะครับ แปดเอ่อหกร้อยชั่วโมงนะครับได้ชุดยางเป็นโอตานี่นะครับยางกับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับ อันนี้ลูกหมากศูนย์นะครับแป๊บเดิมนะครับเครื่องเดิม ไม่เคยตัดท่อแน่นอนนะครับสีสันห้องโดยสารสีสันเดิมๆครับ อันนี้มีอุปกรณ์สองอย่างนะครับใบดันหน้าแล้วก็ผ่านห้าตราช้างนะครับ อ่าเปิดราคา สี่แสนเก้าพัน บาท อ่า สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับอ่าไทยแห้งๆเดิมๆอยู่ สีเดิมศูนย์เลยนะครับอ่า สำหรับการถัดไป นะ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับรถจดทะเบียนปีคันนี้รถจดทะเบียนปีหกหกนะครับชุดยางเป็นโอตานินะครับคันนี้รถสีสวยเดิมนะครับพื้นฐานรถไหลมานะครับเครื่องเดิมๆนะครับสีเดิมๆทั้งทั้งคันนะครับลูกหมากเดิมศูนย์นะครับ อ่า ใบมีดสีเดิมนะครับคันนี้ใช้งานไปแค่ ประมาณ สี่ร้อยชั่วโมงครับถ้าจำผิดนะอ่าประมาณสี่ร้อยชั่วโมงครับนี่สีเดิมๆนะครับสีสีเดิมๆศูนย์เลยนะครับคันนี้ก็มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับมีใบดันหน้าแล้วก็อ่า ผ่านห้าตราช้างนะครับนี่ สีสวยครับคอนคัดเบิกเกยตัดเลยครับสีเดิมๆศูนย์เลยครับนี่เหมือนออกป้ายแดงมาเลยครับนะครับอ๋อ นะครับสามเออสี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทสี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ อ่ะ ส่วนกัน ถัดไปจะเป็นในส่วนของอ่าคูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ก็นี่จดปีหกห้านะครับ สองพัน ชั่วโมงนะครับรถสีเดิมๆเช่นกันนะครับพื้นหารถไหลมานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงปึ๊บ คันนี้ปีหกห้านะครับ สองพัน ชั่วโมง อ่า สองพัน ชั่วโมงนะครับ ปึ๊บ เครื่องดีแน่นอยู่ครับ อ่า อ่า โอเคเครื่องแน่นอยู่นะครับเกียร์ดีผมมีตัดทอนเตือนะครับ เดิมๆมากเดิมมากเดิมโรงงานอยู่นะครับ คันหน้าเดิมๆนะครับ คันนี้ก็ราคาเพียงแค่เออสี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับมีตัวรถกับใบดันมีตัวรถกับใบดันนะครับสี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ท้ายแห้งๆดีอยู่นะครับ ท้ายแห้งๆอยู่อ่าสีเดิมตัวนะครับใครหาอยู่นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับจดปีหกห้ามีอุปกรณ์ เบอร์มีตัวรถกับใบดันนะตัวรถกับใบดันนา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนโซนหลังร้านนะครับก็จะมี อ่ายันมา อี เอฟ ห้าหนึ่ง ซี ที นะครับ แล้วก็ เอ่อในส่วนของ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี กำลังเก็บงานอยู่แล้วก็ สี่เจ็ด เอส พี ก็มีเก็บสีอยู่อีกคันหนึ่งหนึ่งคันนะครับ อ่ะโดยภาพรวมกับประมาณนี้นะครับ สำหรับ พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ หรือร้านรถไถมือสองลำปางนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับรถไถที่เช็คพร้อมใช้งานนะครับก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับอ่าวันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ